بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาปราณีความจำเริญนะครับฮิดายะห์ทางนำจงประสบกับผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านนะครับ พี่น้องผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเรียนรู้เกี่ยวกับเราะห์มัตของอัลลอฮ์ความเมตตาของอัลลอฮ์กัน นะครับในการที่เรา ใช้ชีวิตอยู่ในดุนยา นะครับเราอาจจะคิดว่า แน่นอนเหลือเกินอัลลอฮ์ตะอาลาใช้ให้เราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มากมาย แล้วเราก็ทำละหมาดให้เวลาเราก็ทำถือศีลอดเราก็ถือศีลอดทุกอย่างเราก็ทำอ่านกุรอาน ซิกรุลลอฮ์นะครับ แล้วก็หลายเรื่องหลายประการงดเว้นจากสิ่งที่เราอยากอารมณ์ต้องการไม่ว่าจะเป็นซินายาเสพติดสุรา เรางดเว้นทั้งหมดเพื่ออัลลอฮ์ แต่บางคนอาจจะมองว่า ในดุนยาทำไมพวกเราคนที่ทำการตออัตเชื่อฟังอัลลอฮ์ จึงได้พบกับความสุขไม่มากนัก ถ้าจะเปรียบเทียบกับคนที่ทรยศต่ออัลลอฮ์เขาอาจจะมีบ้านใหญ่โต นะครับ มีรถมีรามีความ เจริญก้าวหน้าทางหน้าที่การงานมากมายทั้งๆที่เขานั้นได้ทรยศต่ออัลลอฮ์ ทั้งๆที่เขาไม่ได้ละหมาดไม่ได้ถือศีลอด นะครับ มันเป็นเพราะอะไร จริงๆแล้ว อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ได้ทรงบอกไว้ว่า ความเมตตาของอัลลอฮ์เนี่ยมันมีอยู่ร้อยความเมตตา นะครับ หนึ่งความเมตตาเอามาให้ในในโลกนี้ ความเมตตานี้ให้กับทั้งหมดกับคนที่ต่ออัตต่อพระองค์เชื่อฟังพระองค์ หรือคนที่ทรยศต่อพระองค์อัลลอฮ์ก็ให้หมด เพราะเราจึงจะเห็นว่า คนที่ทำอามัลอิบาดะห์อาจจะไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้ดีอะไรมาก แต่คนที่ทรยศต่ออัลลอฮ์กลับได้ทุกสิ่งทุกอย่างมากมาย มันก็อยู่ภายใต้เราะห์มัตอันนี้แหละความเมตตาอันนี้ แล้วก็ถามว่าแล้วพวกเราล่ะที่พยายามอดทนพยายามทำงานศาสนา ทำเรื่องราวศาสนาอดทนอย่างมากมายเราจะได้อะไร อัลลอฮ์ก็บอกว่า เราเนี่ย จะได้ อีกเก้าสิบเก้าเราะห์มัตที่เหลือนะครับในโลกหน้าอาคิเราะห์ พี่น้องกำลังคิดดูกันแล้วกันว่ามันยิ่งใหญ่มาอลังการขนาดไหน ผมอยากจะนำท่านไปพบกับหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นหะดีษรายงานจากอบีฮุรอยเราะห์บอกว่า ลัมมากอฎัลลอฮุ อัลคัลกะ กะตะบะฟีกิตาบิฮิ นะขณะที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้สร้างโลกอัลลอฮ์ได้กำหนดไว้แล้วนะครับกำหนดว่าไง อินนะเราะห์มะตีความเมตตาของฉันนะ กอลาบัตอะลากอฎบีมันจะชนะ ความโกรธของฉัน นั่นก็หมายถึงว่าอัลลอฮ์บอกไว้แล้วว่าเมตตาของอัลลอฮ์นั้นมากมาย นะครับ บางครั้งอัลลอฮ์โกรธเราบาป ทำบาปทำกรรมอัลลอฮ์โกรธแต่รอห์มัตของอัลลอฮ์มีมากมายเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราเนี่ยได้พยายามทำสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้เถอะและเราจะได้พบรอห์มัตอันยิ่งใหญ่ ของอัลลอฮ์ มีหะดีษหนึ่งนะครับบอกว่ารายงานจากอบีฮุรอยเราะห์เช่นเดียวกันนะครับบอกว่า อินนัลลอฮะมีอะตุเราะห์มะห์ แท้จริงอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยมีหนึ่งร้อยเราะห์มัตอย่างที่พูดไปแล้วอันนี้วันนี้มาดูหะดีษหะดีษซึ่งเป็นหะดีษที่รายงานโดยบุคอรีและมุสลิม อัลลอฮ์บอกอินนัลลอฮะมีอะตะเราะห์มัตมีหนึ่งร้อยเราะห์มัต อันซะละ มินฮาเราะห์มะตันวาฮิดะตันอัลลอฮ์เอามาให้เพียงหนึ่งเราะห์มัต มีหนึ่งร้อยเอามาแค่หนึ่งเราะห์มัต บัยนันยินนิวันอินซีวัลบะฮาอิม ซึ่งไอ้หนึ่งเราะห์มัตเนี่ยเอามาใช้มนุษย์เกี่ยวกับมนุษย์มนุษย์ที่มีความเมตตากันบ้างอะไรกันบ้าง ยิน นะครับแล้วก็ บรรดา บะฮาอิมทั้งหลายก็คือพวก สิงสาราสัตว์ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก็อยู่ในหนึ่งเราะห์มัตนี้ ฟีฮา ในในหนึ่งเราะห์มัตเนี่ยยาตาอาตอฟูนะพวกเขาแล้วนั้นมีความเมตตาสงสารดูแลกัน นะครับ วะฮุมยายาตรอฮามูนะวะบิฮาและก็ด้วยหนึ่งเราะห์มัตเองยาตรอฮามูนะพวกเขาเหล่านั้นเมตตาซึ่งกันและกัน วะยาตาอาตอฟุลวะฮชุอะลาวะลาดิฮา แล้วก็ไอหนึ่งเราะห์มัตนี่เองพวกสรรพสัตว์ทั้งหลายมันให้ความเมตตากับลูกๆของมันนะครับ นั่นหมายความว่าการเมตตาที่มันเกิดขึ้นในโลกดุนยาเนี่ยนะครับ มันแค่หนึ่งเราะห์มัตเท่านั้น ถามว่าพ่อแม่เนี่ยเมตตาลูกไหม เมตตาลูก ลูกอยากได้อะไรก็ให้นะครับ เพราะฉะนั้น เราะห์มัตที่ลงมาเนี่ยมาใช้กับทุกสิ่งทุกอย่างในดุนยาทั้งหมด และอีกเก้าสิบเก้าเราะห์มัตและคืออะไรอ่ะพี่น้องดู ท่านรอซูลบอกว่าอัครัลลอฮุ ติสอาตันวะติสอีนะ เราะห์มะตันติสอันวะติสอีนะเราะห์มะตันอัลลอฮ์ได้ เก็บเอาไว้เก้าสิบเก้าความเมตตานะครับ เก็บไว้ทำไมยัรฮามุบิฮาอิบาดะฮูเยามันกิยามะห์เพื่อที่จะได้มา ให้ความเมตตากับบ่าวของพระองค์ที่เชื่อฟังพระองค์ในวันกิยามะห์ เห็นไหมครับพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพจากหะดีษเนี่ยใช้เห็นชัดเจนว่า อ๋อที่เราได้แค่หนึ่งรอมัดแล้วเราอาจจะไม่ได้มากเหมือนกับคนอื่นเนี่ย นะครับ ถ้าเราได้ทำเพื่ออัลลอฮ์แล้วเราจะได้เก้าสิบเก้ารอมัดที่เหลือ โดยเฉพาะยิ่งในสวรรค์เพราะฉะนั้นพี่น้องคิดตรงนี้นิดหนึ่ง เราอยู่ในดุนยาเนี่ยประมาณร้อยปี นะครับแต่วันกิยามะห์นี่ยาวตลอดเลยอาบาดันอาบาดา เพราะฉะนั้นจำเป็นที่เราจะได้มีโอกาสได้เสวยสุขอย่างมากมาย อัลลอฮฺตะอาลาก็เลยเก็บเก้าสิบเก้ารอห์มัตเนี่ยไว้ให้กับพวกเรา นะครับที่จะได้รับความสุขซึ่งท่านรอซูลก็บอกแล้วว่าสวรรค์มันสวยงามเหลือเกิน นะครับหูไม่เคยได้ยินตาไม่เคยเห็นจินตนาการไม่ถูกถึงความสวยงามของมันที่อัลลอฮฺจะให้ก็คือจากเก้าสิบเก้ารอห์มัตอันนี้ นะครับพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพเพราะฉะนั้นอย่าน้อยใจนะครับว่าเราอยู่ในดุนยาเนี่ยเราอาจจะได้รอห์มัตจากอัลลอฮ์น้อยนะครับเหมือนกับทางด้านทรัพย์สินเงินทองเราอาจจะได้ไม่มากนะครับ แต่ อัลลอฮ์จะเก็บเก้าสิบเก้ารอห์มัตไว้ให้กับเรา ซึ่งมันอาบาดันอาบาดานะครับมันตลอดกาล ก็ขอให้พี่น้องได้ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์นะครับทำอิบาดะห์เพื่ออัลลอฮ์อย่างเต็มที่ แล้วไม่ต้องไปสนใจว่าเราอาจจะ ไม่ได้ร่ำได้รวยไม่ได้ ยิ่งใหญ่เหมือนกับคนอื่น จงสนใจว่ารอห์มัตอีกเก้าสิบเก้ารอห์มัตรอเราอยู่ นะครับก็ให้เขาเรานั้นตะวัจญูมุ่งอยู่กับรอห์มัตเก้าสิบเก้ารอห์มัตโดยยอมที่จะเหน็ดเหนื่อยในหนทางของอัลลอฮ์ เพื่อการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์